สวัสดีครับ สวัสดีครับผมบอย ปกรณ์นะฮะอ้าวใครร้องได้นะฮะช่วยกันร้องด้วยนะครับผมอ้าวขอเสียงวัยรุ่นดังๆเดิมที เข้ามาใกล้ๆได้นะฮะมาดูข้างหน้าได้นะฮะ มา จะทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ ดังๆว่า ไม่ได้ยินละ แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน บอกได้หยุดหยุด ฉันหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว เอาไหนใครอยากได้กระเป๋าส่งเสียงมา ใครคือ The iCon ส่งเสียงมา ใครคิดว่าจะขาย Zip Whey โปรตีนที่ทะลุเป้าส่งเสียงมา ดังดังหยุดหยุด ฝั่งโน้นนะ ข้างหลังข้างหลัง หยุดหยุดความรักฉัน เอางี้อีกสองรอบตรงไหนร้องดังเดี๋ยวผมโยนให้เตรียมตัว พบกันหยุดหยุดเอาตรงนี้บ้าง ขอบคุณครับ ผมบอกเลยว่าทุกคนในที่นี้สามารถดูดีได้
สามารถก็คือต้องออกกำลังกายไหม
อันหนึ่งนะฮะเริ่มจากการที่เรามีความคิดว่าอยากดูแลตัวเองนะฮะก็จะทำสิ่งต่างๆต่อไปนี้เช่นการออกกำลังกาย
ฟังไว้
นะฮะการทานอะไรก็ตามที่มีประโยชน์
ของทอดกินไหม
ของทอดก็กินไหม ของทอดเรากินไหม กินได้บ้างนะฮะอย่ากินเยอะนะครับความจริงแล้วเนี่ย
กินน้อยลง
ความสุขของการมีชีวิตของคนเราเนี่ยมันคือการกินนี่แหละ
จริง
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยของทอดอร่อยไหม แต่กินได้นิดเดียวนะฮะ
ของหวานกินได้ไหม กิน
ของหวานกินไหม ก็กินนิดเดียวก็พอนะฮะอย่ากินเยอะมาก
นะ พี่ว่าพูดไปเขาก็ดื้อเรากลับบ้านกันดีกว่านะบอยนะ เอ้าเล่นกับ
เอางี้คือดูแลอาหารกินได้นะของทอดของหวานเราคือจะไปจำกัดขนาดนั้นเดี๋ยวความสุขมันจะหายไป
เรื่องจริง
แต่ว่ากินแบบพอดีพอเหมาะพอควรพอนะฮะแล้วก็ออกกำลังกายด้วยแค่นี้ง่ายๆแต่วันนี้เราจะมาแนะนำสิ่งที่จะทำให้ทุกคนสามารถดูดีได้
นั่นคือ
เป็นตัวช่วย ทุกคนรู้อยู่แล้วคือ Zip Whey โปรตีน
ก่อนที่คุณจะพูดถึงความเจ๋งของ Zip Whey Protein ผมถามหน่อยว่า
ครับ
มันมี Product ในประเทศไทยมีเป็นล้านล้าน Product เลยนะที่ผมมั่นใจเลยว่าเขามาติดต่อคุณอยากให้คุณเป็นหน้าเป็นตาเป็นพรีเซนเตอร์เขาทำไมบอย
เยอะมาก ฮะ
ปกรณ์ถึงเลือก Zip Whey
แน่นอนนะครับ Zip Whey โปรตีนเนี่ยคือเริ่มต้นเลยพอติดต่อมาผมต้องขอดูก่อนเลยว่า Zip Whey โปรตีนคืออะไรส่วนประกอบมันคืออะไรมันดียังไงบ้างนะฮะและ Zip Whey โปรตีนเนี่ยบอกเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์นะฮะที่ ถ้าใครที่ได้ลองทานอย่างแรกเลยผมไหนมีใครได้ทานแล้วบ้างฮะขอดูมือหน่อยฮะ
ยกมือยกมือโอ้โหหมดแล้วเว้ย
พอทานเข้าไปอย่างแรกเลยที่รู้สึกพูดพร้อมกันคือ อร่อยพี่พีเคอร่อยจริงนะฮะแล้วก็
เหรอ ขอด้วยนะพอขอด้วยนะต่อ
อร่อยนะฮะแล้วก็ที่เด่นชัดมันเลยก็คือหอม
อืม
เพราะว่ามันมีรสชาติกล้วย
อืม
อันนี้หอมจริงอร่อยจริงนะฮะแต่ว่า อร่อยหอมไม่พอนะครับส่วนประกอบข้างในเนี่ยคือดีมากๆนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่า
คือ
Zip Whey โปรตีนเนี่ยมีอะไรดีบ้าง
เหรอ
นะฮะสิ่งที่ดีก็คือ 1 คุณสมบัตินะฮะของคนที่ปกติคนที่ทานเวย์โปรตีนเนี่ยก็คือคนที่ออกกำลังเล่นเวท
แนะนำหน่อยว่าถ้าจะออกกำลังกายถ้าดูดีแบบบอย ปกรณ์เนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
ครับ ความจริงแล้วผมจะบอกเลยนะว่าทุกคนเนี่ยสามารถดูดีได้
อืม
นะฮะเริ่มต้นที่รูปร่างของเราก่อนถ้าใครก็ตามที่แบบเราเริ่มมีเรียกว่า
ทำไง
set mindset ไว้ก่อนว่าเราเนี่ยอยากดูดี
เออ
อยากมีบุคลิกภาพที่ดี
เออ
นะฮะการมีรูปร่างที่ดีช่วยคุณได้นะ
อืม
รูปร่างที่ดีที่นี้นะฮะคือไม่ได้หมายความว่าคุณต้องผอมนะครับ
อืม
แค่ว่าคุณมีรูปร่างที่สมส่วน
อ๋อ
นะฮะดูโอเคแค่นี้คุณก็มีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นดูดีขึ้นมาได้แล้วนะฮะ
คนที่แบบออกกำลังกายบ้างหรือว่าถึงน้อยที่สุดทาน Zip Whey ได้ไหม
ได้เพราะว่า Zip Whey เนี่ยที่มีข้อดีที่ผมจะบอกว่าทำไม Zip Whey ถึงดีเพราะว่าเวย์โปรตีนส่วนใหญ่ที่ออกมาเนี่ยคือจะเน้นที่ปริมาณโปรตีนที่ค่อนข้างสูงมากเหมาะสำหรับคนที่ออกกำลังกายนะฮะเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อ
อืม อืม ใช่
ทีนี้บอกว่าโอ้โหแล้วผู้หญิงจะมาทานไหม Zip Whey โปรตีนนี่แหละตอบโจทย์ให้กับคุณผู้หญิงทั่วไปได้มากๆเลย
แสดงว่า Zip Whey โปรตีนนี่คือเหมาะมากกับผู้ชายและผู้ชายที่ออกกำลังกายและผู้หญิงที่ออกกำลังกายด้วย
ถูกต้องและผู้หญิงทั่วไปก็ทานได้เพราะว่าจุดเด่นอีกหนึ่งข้อของ Zip Whey โปรตีนก็คือเป็น meal replacement
มันคือ
คือเป็นสารทดแทนอาหาร
อ๋อก็แสดงว่าเราสามารถกินตอนเที่ยงได้แทนอาหารกลางวัน
ถูกต้องกินสมมุติว่า เอางี้มื้อกลางวันเราแบบหวดหนักมาเต็มที่เลยมื้อกลางวันเรากินอะไรดีฮะ
อ่ะเออ เออ ขาหมู
ขาหมูนะครับผม แหมสุขภาพ กินอะไรอีกฮะนอกจากขาหมู
ผัดซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊วนะฮะแป้งล้วนๆอะไรอีกฮะ
ข้าวผัด
ข้าวผัดนะครับผม
มีแต่ของอ้วนทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นถ้ากลางวันเรากินจัดเต็มไปแล้วเนี่ยมื้อเย็นเนี่ยควรจะต้องรู้สึกผิดนะ
ครับ อืม
<laughs> จัด Zip Whey โปรตีนไปเนี่ยคือ 1 มีสารที่ทำให้รู้สึกอยู่ท้อง
อืม
อิ่มเพราะฉะนั้นเป็นสารทดแทนอาหารมื้อหลักได้เลย
อ๋อ
นะฮะ อิ่มด้วยแต่สิ่งที่มันเจ๋งมากๆก็คือแคลอรี่น้อยพี่พีเค
อ๋อเหรอ
เพราะนั้นอิ่มแต่ไม่อ้วนไง
งั้นก็แสดงว่าสาวๆทุกคนหนุ่มๆทุกคนชาวไอคอนเนี่ยถ้าอยากจะดูแลตัวเองให้มากขึ้นแนะนำเลยว่าอย่างน้อย ครั้งหนึ่งในแต่ละวันคุณควรจะทาน Zip Whey
สักมื้อหนึ่ง
อืม
ผู้หญิงเนี่ยเขาแนะนำให้ทานประมาณ2ซองนะฮะคุณผู้ชายก็จัดไปสัก3ซอง
ได้ครับผม
นะฮะเพราะว่าผู้หญิงผู้ชายเนี่ยต้องการปริมาณสารอาหารไม่เท่ากัน
ปริมาณโปรตีนที่ต่างกันใช่ไหม
แต่นอกจากมื้อหลักแล้วนะฮะ Zip Whey โปรตีนเนี่ยสามารถทานนะฮะเป็นอาหารมื้อย่อยได้ อาหารมื้อย่อยใช่
ระหว่างวันใช่ไหม
เช่นสมมุติว่าถ้าอยู่ดีๆกินมื้อเที่ยงไปแล้ว สักบ่าย 3นะฮะนั่งพิมพ์งานอยู่ที่คอมนะฮะหิวขึ้นมา เราก็เลยกิน ใช่ป่ะ แน่นะ ใช่นะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกไปจัดสักซองหนึ่งนะฮะ
อืม
ถ้าเราคิดว่าหิวอยากจะไปหยิบขนมปังมาสักชิ้นหนึ่งอยากจะไปแกะขนมมาสักห่อหนึ่งฉีก
อืม
Zip Whey โปรตีนกินดีกว่า
อืม
มีประโยชน์ด้วยอิ่มด้วยอร่อยด้วย
คุณปรบมือดังให้กับพรีเซนเตอร์คุณหน่อยสิรู้เยอะมาก
อันนี้คือสิ่งที่ดีจริง
เก่งมาก เอาอย่างนี้สมมติว่าเวลาคุณจะทานอะไรสักอย่างเนี่ยเอาจริงว่าบอยเลือกอะไรในนั้นเลือกวัตถุดิบเลือกรูปลักษณ์เรื่องกลิ่นรสชาติบอยเลือกอะไร
ๆฮะ สิ่งที่มาก่อนอื่นเลยก็คือประโยชน์คุณภาพต้องมากินแล้วต้องได้กินแล้วต้องได้
อืม ครับ
ถ้ากินไม่ได้กินทำไมพี่พีเคถูกไหมฮะ
จริงว่ะเอาแค่อิ่มก็ไม่ดี
ถูกไหมฮะกินแล้วต้องได้ถูกไหมฮะ แล้วถ้าได้ปุ๊บแล้วมันอร่อยด้วยมันแบบมันมีความสุขด้วยมันก็คือแบบกำไรแล้วทีนี้นะฮะและ
อืมอืมอืม
Zip Whey โปรตีนมีทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไอที่บอกไปนะฮะเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับผมเป็นอาหารเรียกว่าทดแทนอาหารมื้อหลัก
อืม
นะฮะสามารถที่จะไปเรียกว่าควบคุมสมดุล ของ
อ๋อ
ระบบเผาผลาญในร่างกายของเรารวมถึงระบบขับถ่ายให้ดีด้วย
เดี๋ยวก่อนนะถ้ามันดีขนาดนี้คุณได้ลองเองแล้วคุณชอบด้วยตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยเนี่ย
ฮะ
คุณแนะนำต่อให้ใครบ้าง
ความจริงแล้วผมก็อยากจะแนะนำต่อให้ทุกคนที่ผมรู้จักนี่แหละนะครับผมเพราะว่ามันดีจริงๆไม่ได้จำเป็นกับว่าคุณต้องออกกำลังกายเป็นประจำไม่ใช่ว่าคุณต้องแบบอยากมีกล้ามใหญ่คุณอยากจะออกคนอยากมีคนที่เข้าเวทเล่นเวทเข้ายิมคุณก็สามารถทานได้ก็ทานเยอะหน่อยแต่ถ้าใครที่อยากทานเพื่อเป็นแบบว่าควบคุมน้ำหนัก
อืม อืม
อยากจะแบบมีหุ่นที่ดีง่ายๆคือลดน้ำหนักนี่แหละนะฮะแต่ว่าลดน้ำหนักด้วยความปลอดภัยไงพี่พีเค
อืม จริงอันนี้สำคัญไม่โยโย่
ถูกต้องไม่โยโย่แล้วก็ไม่มีสารเคมีที่จะแบบว่ามาแบบทำให้เราผอมเร็วเกินไปนะฮะ
เออ
ทาน Zip Whey โปรตีน แค่นี้แหละง่ายเลยแล้วมีวินัยเพิ่มอีกสักหน่อยสบาย
อืม ผมว่านะมันน่าจะดีกับตัวคุณเองนะแล้วก็น่าจะดีกับคนที่คุณรักด้วยเอาอย่างนี้ทุกคนที่มากับพวกเราในวันนี้จะบอกว่าเป็นคนเก่งจะเป็นเขาเรียกว่าผู้เข้าร่วมงานเป็น
รักเลยนะฮะ ครับ
The iCon ทั้งนั้นน่ะ
ถูกต้อง
ฝากอะไรเป็นกำลังใจส่งให้เขาไปบอกต่อถึงผลิตภัณฑ์ของคุณนี้ที่บอกว่าคุณนี่คือหน้าของคุณกับ Zip Whey
ครับผมก็ฝากไปถึงชาว The iCon ทุกๆคนเลย
อืม
ถ้าคุณมีสิ่งของชิ้นหนึ่งอยู่ในมือนะฮะ แล้วของชิ้นนั้นเนี่ยมันเป็นของที่ดีนะฮะเป็นของที่มีประโยชน์เป็นของที่มีคุณภาพ ถูกใจ ใช้แล้วมีความสุขทำไมมันจะขายไม่ได้ฮะ
จริง
ผมพูดถูกไหมฮะ ใครคิดว่ามี Zip Whey โปรตีน อยู่ในสต็อก แล้วมันจะขายได้แบบทะลุทะลวงทะลุเป้า ส่งเสียงมาฮะ
ตายละทุกคนเลยว่าบอยทุกคนเลยอะ
ถ้าเรามีของดีมีคุณภาพ ผมบอกเลยมั่นใจได้ใช้แล้วเห็นผลนะฮะเพราะอย่างที่เราพูดมาเมื่อกี้มีทั้งโปรตีน มีทั้งวิตามิน มีทั้งเกลือแร่คือสารแบบว่าคุณค่าทางอาหารมันครบอะและสิ่งที่มันซ่อนไว้ก็คือแคลอรี่มันน้อย
อันนี้สำคัญมาก
สำคัญมากๆนะฮะถ้าคุณทาน ปกติแล้วนะฮะของที่ดีมีคุณภาพบางอย่างมันอร่อยจริง มันดีจริง แต่แคลอรี่มันเยอะตามมามันก็จะไม่ไปควบคุมน้ำหนักของเราแต่อันเนี้ยแคลอรี่น้อยเพราะฉะนั้นเห็นผลแน่นอน
สูง เพราะฉะนั้นขอให้โชคดีกับทุกคนขอให้ขายได้ดีๆนะผมมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ดีขนาดนี้แล้วหน้าตาพรีเซนเตอร์ดีขนาดนี้แล้วมันต้องขายได้แน่ๆดังๆให้กับพรีเซนเตอร์คุณบอยปกรณ์
ขอบคุณครับ
บอยแต่คุณมาแค่นี้ยังไม่ได้
ขอพูดอีกอย่างหนึ่ง
เอาเลย
และในวันนี้นะฮะในเมื่อเนี่ย ผมถือว่าผมได้รับเกียรตินะครับ แล้วก็โชคดีที่มีโอกาสได้มาทำหน้าที่ของผลิตภัณฑ์ Zip Whey โปรตีนนะฮะเพราะฉะนั้นในเมื่อผมเนี่ยได้มาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมองผม เป็นอาวุธชิ้นหนึ่งนะครับ คืออยากให้มองผมว่าเป็นเครื่องมือชิ้นหนึ่งเลยก็ได้ ยังไงก็ได้ อยากจะใช้ผมยังไงก็ได้ ในการที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยขายดีคุณอยากจะทำยังไงก็ได้เต็มที่เลยนะฮะไม่ต้องเกรงใจผมเลยเต็มที่ผมก็เต็มที่กับทุกคนเหมือนกัน
สุดยอดมากบอยปกรณ์
นะฮะ
เอาอย่างนี้คุณมาแค่นี้ไม่ได้ผมขอแนะคุณร่วมสนุกกับเพื่อนๆชาวดิไอคอนหน่อยได้ป่ะ
ได้อยู่แล้วครับผม
กติกาของเรามีดังนี้ผมขอสัก4คนก็ได้
ฮะ
ผู้หญิงเดี๋ยวฟังผู้หญิงก็ได้
มีเงื่อนไขมีเงื่อนไข
มีผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดีแต่คนคนนั้นต้องน้ำหนักเกิน80ขึ้นไปจ้ะ
เดี๋ยวไวมากไวมาก
ได้มาแล้วหนึ่ง มาแล้วสอง
มาแล้วนะฮะเอาค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดินนะโอเคฮะโอเคมีไหมฮะ
ใจเย็นบอลใจเย็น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  น้ำหนักเกิน80ขึ้นไปนะ3และ4พอแล้วครับอ่านให้อีก2 ท่านครับ
โอเค
อ่ะเชิญครับ
ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้
ให้ผู้ชายหนึ่ง
ให้ผู้ชายมั่งให้ผู้ชายมั่ง
อ่ะ
อ่ะห้าม
ตอนนี้ขอโทษนะทีมงานแอบกระซิบแล้วนะครับว่าให้ทุกคนกลับประจำที่ก่อนจ้าไม่งั้นมองไม่เห็นไปกลับที่กลับที่ก่อนเล่นเกมนี้กลับที่ก่อนไปกลับที่กลับที่กลับที่
อ้าวบ๊ายบายครับเดี๋ยวเจอกันใหม่สวัสดีครับขอบคุณครับ
กลับที่กลับที่ก่อน กลับที่ก่อนนะจ๊ะทุกคนกลับที่ก่อนกลับที่ก่อนกลับที่ก่อน
สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ ฮะ
กลับที่ก่อนนะครับผม
โอเคขอบคุณครับขอบคุณฮะ
มีเครื่องชั่งน้ำหนักป่ะไม่ต้องวัดแล้วเนาะไม่ต้องละเอากลับที่ก่อนจ้าเดี๋ยวครับทุกคนครับกลับที่
ขอบคุณฮะ ขอบคุณครับ โอเค ทุกคนกลับที่ก่อนฮะ
เดี๋ยวเรามาฟังกติกากันนะครับว่ามันจะเลวร้ายขนาดไหนนะฮะ เชิญครับเชิญกลับที่ก่อนครับ ตรงนี้ ตรงนี้เดี๋ยวพี่แซมตกเวทีนะครับ
พี่แซมไป
เอาพี่แซม
เดี๋ยวนะพี่แซม ถนัดมากเลยนะฮะจังหวะกระดึ๊บนี่นะฮะ พอได้อยู่นะฮะโอเค พี่แซม
Music
ไป กระดึ๊บแล้วนะ โอ้โห เอาต่ำลงนิดนึงลีลาต้องมาลีลาต้องมา ขอลีลานิดนึงก่อน ค่อยลุกเข้าไปไป
เฮ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มา มาบอมบ์นี่มา
มา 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 เฮ้ย เฮ้ย โอเคโอเค
ปรบมือ
ครับผม เก่งพุงไว้นะฮะ
พี่แซมแต่งงานยังไงพี่แซม ยังเหรอยังโสดเหรอ
แต่งงานยังฮะ
แต่งแล้วครับ
แต่งแล้วนะฮะ นี่แต่งกี่รอบแล้วฮะ
รอบเดียวครับ
รอบเดียวนะ
ขอบคุณครับพี่แซมครับเชิญที่เก้าอี้นะครับครับ
ขอบคุณมากครับผมเสียงพี่แซมนะครับผม
คนต่อไปครับเชิญครับ
โอเค
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณมากนะครับ
คนต่อไปเชิญเลยครับ โอ้โหที่นี่โจ๊กมากอ่ะ เตะ ต้องมีท่ายั่วด้วยเหรอแค่รับเสื้อเนี่ยนะ
ขอบคุณมากครับโอ้เสื้อหล่น ขอบคุณมากฮะ
มาสุดท้ายป๊อปเปอรี่ไปป๊อปเปอรี่แม่
เชิญครับ ให้เซ็นตรงไหนฮะเซ็นตรงไหนฮะ อ๋อเซ็นตรงไหนนะฮะ
เซ็นที่หัวใจ
อ๋อผมเซ็นที่หัวไหล่ดีกว่านะ
ครับทีมงานผมขออนุญาตเอามอนิเตอร์ทุ่มใส่ป๊อปเปอรี่ได้ไหมฮะไม่ได้นะครับผม
โอเคผมให้ป๊อปเปอรี่ด้วยถ่ายรูปหน่อยฮะถ่ายรูปกุชชี่ใบแรกนะฮะจะเป็นของใครนะฮะเดี๋ยวให้พี่ๆเตรียมประกาศนะครับผม
อ้าวถ่ายรูปด้วยกันถ่ายรูปด้วยกันถ่ายรูปด้วยกัน ได้เลย พี่สาวคนไหนโสดอยากได้กระเป๋าชาแนลไปใช้ติดต่อพี่ธนเศรษฐ์ได้นะครับผม
วันนี้มาใครครับ
42528 กรุณาขึ้นมารับ BMW X1 2,100,000 บาทบนเวที ทำไมบอสดูตื่นเต้นกับคนได้อีก 42528 ครับ มาเลย